เนี่ยมีความรู้สึกว่าเพื่อไทยจะพยายามหาเสียงเท่าไหร่ก็ตามก็ไม่พ้นคำกล่าวหานี้เนี่ยนะยังไงก็เป็นพรรคของทักษิณทั้งที่คุณอุ๊งอิ๊งมาบอกว่าไม่เกี่ยวกับคุณพ่ออันนี้ทำทุกอย่างเพื่อให้ทักษิณกลับมาอย่างนั้นอย่างนี้ทุกอย่างหาว่าเบื้องหลังคือคุณทักษิณแก้ตรงนี้ยังไม่รอดเลย
อืม อาจารย์ อาจารย์ยิ่งศักดิ์คะ
เออ
วิธีที่ดีที่สุดที่จะเอาคุณทักษิณกลับบ้านสำหรับพรรคเพื่อไทยนะเขาควรจะปิดกิจการพรรคและวางมือจากการเมืองทุกผู้ทุกคนค่ะ
ไว้
ดิฉันน่ะพ่อดิฉันเป็นเงินมีเงินเป็นหมื่นล้านนะดิฉันไม่เอาตัวมาให้พวกคุณด่าต่อหน้าประชาชนไหมถ้าดิฉันจะเอาพ่อเอาอาดิฉันกลับบ้านน่ะสาธุกราบลาค่ะขออภัยทุกคนนะคะพรรคเพื่อไทยเราพรรคไทยรักไทยเราพรรคพลังพลังประชาชนของเราเราจะไม่ทำอะไรอีกแล้วเราจะล้างมือจากการเมืองเราจะไปค้าไปขายเราจะไปเปิดโรงแรมเราจะไปขายบ้านจัดสรรนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเราไม่เล่นแล้วนะคะการเมืองเราจะเอาพ่อกลับบ้านค่ะแบบนี้ไม่ง่ายกว่าเหรอคะอาจารย์ยิ่งศักดิ์
แล้วทำไมไม่ทำอย่างนี้ล่ะ
ก็ก็ถึงบอกว่าเพราะฉะนั้นการทำพรรคการเมืองของเขาอ่ะมันจะไม่เกี่ยวกับการเอากลับบ้านป่ะเพราะถ้ามันเกี่ยวกับการเอาพ่อกลับบ้านมันต้องเลิกทำพรรคแล้วมันต้องออกจากการเมืองชั่วกัลปาวสานค่ะวิธีนี้แหละเอาพ่อกลับบ้านดีที่สุดเพราะฉะนั้นการที่เขาอยากทำพรรคการเมืองอ่ะมันแปลว่าเขายังมี passion เขายังมีความปรารถนาที่อยากจะเข้าถึงอำนาจรัฐมันเหมือนคนไม่แล้วใจอ่ะฉันมีนโยบายหนึ่ง
อื ม
สอง สาม สี่ฉันอยากทำได้
แขกเธอเหนื่อยไหมเนี่ย
ฉันเคยทำสามสิบบาทรักษาทุกโรคแล้วฉันอยากทำให้มันดีกว่านี้
เธอหายใจทันไหม
สบายมากค่ะปอดใหญ่หลังแข็งแรง
ไม่ใช่กลัวเธอช็อกอยู่ตรงเก้าอี้เดี๋ยวเรียก ambulance มาไม่ทัน
ส่วนดิฉันดิฉันกลัวอาจารย์ยิ่งศักดิ์ช็อกค่ะเรียกศูนย์นเรนทรด่วนค่ะฮัลโหลหนึ่งสองสาม
แขกคะที่มีความรู้สึกว่าการที่เราพูดว่าเนี่ยนะคะเออจับหนูตีงูเห่าอย่างนี้อย่างนั้นตอนนี้มาพูดอีกแบบหนึ่งแล้วก็กลายเป็นกลยุทธ์ของการหาเสียงเนี่ยมีความรู้สึกว่าประชาชนจะเข้าใจผิดนะคะว่าครั้งต่อไปเนี่ยนักการเมืองมาพูดอะไรไม่ต้องฟังเชื่อถือไม่ได้เพราะมันเป็นเพียงแค่การตลาดมาหาเสียงโกหกพกลมไปวันๆแขกอธิบาย
ก็ถูกแล้ว ไม่ต้องอธิบายก็ถูกแล้วไม่เชื่อนักการเมืองก็ถูกแล้ว
ว้าย ทำไมแขกพูดแบบนี้
เอาแล้วไม่จริงเหรอทำ
ไอ้ที่เขาพูดจริงก็มีไหมล่ะ
เอาก็ใช้วิจารณญาณส่วนตัวค่ะ ก็ใช้วิจารณญาณส่วนตัวค่ะอันไหนเป็นคำโฆษณาอันไหนเขาทำได้จริงแล้วใครถามว่านักการเมืองทุกพรรคเนี่ยตลอดประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยมีใครทำได้ทุกอย่างตามที่ตัวเองหาเสียงหรือตามที่ตัวเองพูดปะ
อืม ถ้าอย่างนี้ประชาชนก็จะผิดหวังมากเลยสิคะที่เขานั่งฟังไปตากแดดตากฝนรอฟังรอเชียร์พรรคการเมืองของเขา
เป็น เป็นคนเป็นเป็นคนก็ต้องเจอกับความผิดหวังนี่เป็นส่วนหนึ่งนี่เป็นกระบวนการเรียนรู้ในระบอบประชาธิปไตยค่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ มีแต่ระบอบเผด็จการเท่านั้นค่ะที่จะการันตีความไม่ผิดหวังเลย ถ้าคุณอยู่กับประชาธิปไตยสิ่งที่คุณจะต้องเจอ every once in a while หรือเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตน่ะคือความผิดหวัง นักการเมืองไม่ได้เกิดมาเพื่อทำให้คุณสมหวังทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วนี่คือการสั่งสมประสบการณ์ในการอยู่กับการเลือกตั้ง และการต่อรองอำนาจ ระหว่างเราที่เป็น voter กับพรรคการเมืองอาจารย์คะ
ค่ะ
เวลาเราเลือกนักการเมืองกับพรรคการเมืองเข้าไปอ่ะเราไม่ได้ให้เขาเป็นตัวแทนของเราจนตาย
ค่ะ
เขาเป็นตัวแทนของเราสี่ปี
ค่ะ
เขาไม่ได้เอาชีวิตเราไปทั้งชีวิต
<laughs> ชอบรายการของเดียนไหมคะ ถ้าชอบ subscribe สิคะ แล้วก็ติดตามค่ะ แล้วก็อยากดูรายการของเดียนตอนที่ผ่านมาไหมคะ นี่ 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 ไอ้เต็มไปหมดเลย